บัดนี้ปนมหัตถ์ย่อน้อมเหนือเศียรอภิวาท ญาติไทยเฮาพี่น้องลุงป้าคู่สู่คน สาตาจนปีนี้อุทกังไหลล้นอาว ชาวอีสานถูกน้ำท่วม ลุงป้าให้เบิ่งกัน ว่าสำนุดไปแล้วเหมันพัดเริ่มต่อ เสียงลมต่อต้อยต้อง ปลายไม้ประถวยเอ็น สามเณรมีใจตั้งสิสึกขาลาเพศ ฟังเสียงเทศน์หลวงปู่เฒ่า บัดลมเต้าพัดมา ออกพรรษาไปแล้วบุญกฐินสิตั้งต่อ บ่าวสาวขอฮอดหมั้นสิขอร่วมแต่งงาน เสียงลมผ่านกันไปใหม่ สาบัดไปคงแล้วอวย เขาดอมวยแก่แล้ว ห่วงสิก้มกายตัน ไผมันเตรียมตัวไว้สิลงมาเก็บเกี่ยว มาเสียใจแต่แนวเดียว ไผผู้นาคะน้ำท่วมแอ พออยากฮ้อง ดูผู้เดียวว่ากำเวรเอ นาม นี่แหละ กลอนหนึ่ง กลอนที่สองก็ได้ กลอนที่สอง บัดนี้จั่งบ่เดิกมาแล้ว สิลำกลอนจ้อนทางใหม่ มาแดนไกลต่างบ้าน จะขอต้านต่อผู้สาว พ่อแม่เฮาก็อย่าฟ้าวปล่อยดาติเตียน ลำไปตามคนเขียน สิแต่งกลอนน้อเอาไว้ ผมนี่คนจนไห้ หาลำไปพอได้ค่า หาศรัทธาเพิ่นจ้าง พอได้ค่าขนม ไปลางบ่อนพัดถืกต้ม ลำเมียจนพอตาย ตะวันสายสิเอาเงิน พัดบ่เห็นคนจ้าง เลิกพบปานนอลงสร้าง จกสตางค์บาทเก่า พอได้ซื้อห่อข้าวประทังไว้พอตาย จั่งแม่นชีวิตอ้ายเปิดนายแต่ความจน เกิดมาดนหลายปี หากบ่มีนอแฟนซ้อน หลอนเอามา นอเห็นน้อง อยากลองเกี่ยวลำเกี่ยว ลังที่มีเส้นเกี่ยว สิเอาน้องกอมสอง ว่าจั่งใดแล้วละน้องสาวผู้นั่งฟังลำ หรือหากแฟนมานำสิอยู่บ่นอน้อง หัวใจมีนอหลายห้อง พี่ขอจองสิได้บ่ หรือว่าพอสำอายคนหายน้องบ่สน บ่ติจนบ่ติให้จดหมายไปบอกอ้ายแน่ สิมายามเยี่ยมแวะถามพ่อแม่พี่น้องทางบ้านมอมอีนาง ไผสนใจบอกพี่บ้างในระหว่างย่างลำ มีจดหมายมานำสิส่งลายเซ็นน้อง หรือสิไปหลังห้องเวทีเว้ากันก่อน ใจยินดีรับตอนทางอ้าย บอกให้ยาสันทาทาน โอ้ยหนอ โอ้ยนางเอ๋ยนาง กลอนที่สองจบแล้ว